สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนของราตรี ชาแนล พี่น้องจ้ามื้อนี้ สิมาอัปเดตพี่น้อง สวนป่ามันจ้ะพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง เดือนนี้ฝนตกพี่น้องฝนดีหลากหลา ก็เลย อันนี้เป็นสวนมันของตากับยายจ้ะเพิ่นมาปลูก บ่หลายจ้ะเนื้อที่บ่หลาย ผู้เฒ่ามัน เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ผลเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งในหัวมันเน่าเบิดพี่น้องพุ่นนะ เอ้ยเบิ่งในพี่น้อง เน่าจ้ะ หัวมันสำปะหลังเน่าเบิดจ้ะพี่น้อง บ่ได้จ้ะพี่น้องบ่คือเลย เพิ่นก็เลยทำการถอนขึ้นนะจ๊ะก่อนมันสิเน่าไปหลายก้นโอ้ยเห็นได้สิดึงขึ้นได้นะ เน่าเบิดพี่น้อง ไม่เหลืออะไรเลยเพิ่นก็เลยถอน เน่าเบิดจ้ะพี่น้องเหม็น มากเลย โอ้บ่ได้ดอกจ้ะ <laughs> ตากับยาย ตอนนี้เพิ่นให้ลูกหลานเพิ่นจะมา ขุดซอยมาซอยขุดนะจ๊ะ โอ้กระจ้อนเป็นหัวหน้าเลยบัดนี้กระจ้อน เน่าเบิดจ้าพี่น้อง อุ้ยฝนดีฝนดีหลากหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ ปาด ไม่เหลืออะไรเลย บ่เหลืออีหยังเลยจ้าพี่น้อง เน่า โอ้ย ไม่ได้อะไรเลยคุณตาเอ๋ย คันบ่ทำการถอน แฮ่งสิเน่าหลายกว่านี้พี่น้อง ฝนดีหลากหลาพี่น้องเป็นแบบนี้ล่ะ จ้อนหาอะไรนี่ จ้อนกะสิขุดมันบ่หื เอ้าจ้อนถือกินมัน เหม็นมัน ขุดเลยลูก ช่วยเลยช่วยคุณตาเลยลูก ป้าดกระจ้อนกระจ้อนได้กินเพิ่นถือกินอันมันเหม็นนะจ๊ะพี่น้อง ขุดเลย ช่วยเลยกระจ้อนนะช่วยเลย กระจ้อนช่วยเลย เห็นหยังบ่ลูก เห็นอะไรไหม เห็นบ่ลูก เห็นมันบ่ มีหัวบ่ ฮะ มีหัวบ่จ้อน <laughs> มีบ่ลูก เจอไหม เจออะไร มีอะไรไหม ถืกกินมันเน่า <laughs> ลุยใหญ่เลยกะจ้อน เจอไหมลูก เจอไหม กะจ้อนเจอไหม เจออะไรไหม มีบ่ลูก มีหยังบ่ มีอะไรไหม ไม่มีเลย อาดพี่น้อง ฝนตก ตอนนี้ก็ตกรินจ้ะพี่น้อง ให้พี่ๆ น้องๆ ล่ะจ้ะเพิ่นมาซอย ปล่อยไว้ก็สิบ่เหลือล่ะพี่น้อง เน่าถิ่มเบิด ได้จักครึ่งหนึ่งก็ยังดี พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกับช่องราตรี ชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศสวนมันจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณตอนนี้ฝนกะปล่อยๆ จ้ะพี่น้อง ตกปล่อยๆ เลย กะจ้อน เห็นหยังบ่ลูก มีอะไรไหม เจอทองอะเปล่า มีไหมลูก เจออะไร ตัวอะไร เห็นหยัง อ้าย ไปกัดเขาหยังล่ะลูก อะละ อะละ พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว บ่เอา บ่เอา เออ เก่งมาก ไปลูกไป มา จ้อน โน่น คาบเข้าไปเลย เน่าหมดเลย เอ้ย หัวมันกำลังเจริญเติบโต ยังบ่ทันได้เต็มที่เด้พี่น้อง มาเน่าก่อน เน่าหมดเลย โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ค้าราตรีถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของแม่ค้าราตรี ขอบคุณทุกกำลังใจ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปถี่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ยังคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกๆ คนคือเก่าล่ะจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง โอเค ขอบคุณและกะสวัสดีจ้า